มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้มีเรื่องด่วนมาเล่าให้ฟังครับ ตกใจมากๆครับ เจอสิ่งนี้ครับ หลังจากที่น้องๆชวนฟาร์มชั้น 10 วนอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองตั้ง challenge ให้กับตัวเอง ผลปรากฏว่าของแดงเข้าตัวเรื่อยๆครับ เรียกว่ามีโอกาสของแดง drop อันแรกครับ Capacitor Catharsis Momento ครับ Lady Death Waveform Merciless แล้วก็ Big Con โอ้โห ของสิ่งนี้ตกเข้าตัวเลยครับ เพียงแค่ตั้งค่าในการทำ challenge ให้กับตัวเองเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตั้งค่ายังไง ไม่น่าเชื่อครับ ก่อนที่เราจะฟาร์มในชั้น 10 นะครับ นอกจากที่เราจะได้ XP ในโหมดของ Legendary เป็น 900,000 กว่าๆกับ 9 Directive เปิดแผนที่ครับ จะเห็นเมนูด้านบนครับ ที่มีคำว่า Challenge Challenge จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ที่เป็น Tactical แล้วก็ Ascent ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องไปเลือกแล้วก็ทำการ Activate มันครับ ซึ่ง Challenge ตรงนี้ก็จะมีหลาย ๆ ส่วนให้เราทำ ในส่วนของ Tactical นี้นะครับ ก็จะมีทั้งยิงหัวใช้อาวุธ Signature พวกนี้นะครับ สามารถเลือกใช้ได้ เลือกเปิดออกมาเพื่อจะทำ XP ก็เป็นอันว่าเลือกในส่วนที่พอเป็นไปได้แล้วกันนะครับ อย่างเช่น Skill Kill ใช้ skill ฆ่า 35 ตัว อันนี้ผมทำสำเร็จไปเรียบร้อย ง่ายหน่อยเพราะเราใช้ป้อมกับโดรนในภารกิจฟาร์ม ในตัวอื่นๆเราก็ลองเลือกดูนะครับ ในส่วนฝั่งขวา Ascent ครับ ตัวนี้ง่ายหน่อย ซึ่งเราก็จะมาเปิดดูนะครับ For complete ก็คือจบ 20 ชั้น มีข้อสังเกตอันนี้นึงครับ ในวงเล็บที่เขียนว่า in a single section เนี้ย ถ้าเราจะฟาร์มไม่ต้องเลือกครับ นั่นหมายความว่าเราต้องจบภารกิจ 3 ชั้น โดยไม่มีใครตายผมถึงเรียกว่า a single section อันนี้ข้ามไปได้เลยครับ นอกจากว่าในช่วงระยะเวลาที่เราเดินก่อนที่ถึงชั้น 10 เราเลือกได้ อย่างเช่นอันนี้ก็ at least แปลว่าอย่างน้อยเปิด 7 ได 3 รอบทำได้เลย เปิดได้ก็จะจบ at least 4 ไดอย่างน้อยเปิด 4 directive 6 ชั้นก็เปิดได้เลยก็เสร็จสิ้น จบชั้นบอส เปิด 3 ได้ อันนี้ไม่มีใครตาย เรามาตายตอนท้ายเขาก็ให้ นี่ครับ เลือกได้เราก็จะได้ XP เพิ่มเข้ามาอีกตั้ง 300,000 นะ จากของเก่า 900,000 อีก 300,000 เป็น1,200,000 โอ้เยอะนะเยอะนะ ฟาร์มสบายเลย แถมของ drop อีก การที่เราเปิด challenge ตรงนี้นะครับ ผมลองถามน้องๆอยู่แล้ว ถ้าทำ challenge เสร็จของแดงก็จะเข้าตัว อย่างที่เอามาโชว์เมื่อต้นคลิปนะครับ ของแดง drop ทีนี้เมื่อเราเลือก challenge แล้วนะครับ เราก็อย่าลืม Tag on Screen ดูเมนูด้านล่างครับ ของเครื่องคอนโซลจะกด L3 Tagging ก็จะขึ้นด้านขวามือ อีกนิดนึงครับ ยังไม่จบ สมมุติว่าเราเล่น challenge ผ่านไปแล้ว อ้าว เราจะต้องเล่น challenge อื่นหรือเปล่า ไม่จำเป็นครับ เราสามารถ reset ได้เช่นเดียวกันกับตอนที่เราขึ้นชั้น 10 เรียบร้อยแล้วเบื่อแล้วเล่นจบแล้ว จะขึ้นชั้น 11 ไม่เอา จะ reset ครับ เราสามารถ reset ได้ครับ เมนูด้านล่างสังเกตนะครับ จากชั้น 11 ผมก็จะเหลือชั้น 1 ละ อ้าว โอเค แล้วเราค่อยๆ เริ่มเดินใหม่จากชั้น 1 ไปถึงชั้น 10 ทีนี้มาดูตรง challenge ครับ ที่เราเคยทำสำเร็จแบบง่ายๆแล้ว challenge ถูก reset หมดเลยครับ อ้าว ถูก reset แล้วเราก็เลือกสิ่งที่เป็นไปได้ครับ มาใช้งาน ก็เปิดสิครับ เอา skill Q ก็ได้ นี่ ระหว่างทางเดิน ก็พวกเปิด Directive อย่างน้อยเท่าไหร่ 4 5 6 จบชั้นบอส อย่างนี้เราก็กลับมาใช้งานได้ XP ก็จะกลับมาอ่าฮ่าสบายแล้วสิ Level up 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 แน่ทีนี้กลับมาดู Layout ห้องชั้น 10 ครับ จากของเก่านะครับที่เคยเล่น ผมจะมี Layout ห้อง 1 2 3 ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description ในช่วงแรก ๆ ที่ผมแนะนำห้องรูปแบบที่ 4 ครับ ไอตอนนั้นเราคงเล่นคนเดียวครับ ก็เลยพาน้องๆไป น้องๆบอกว่าพี่พี่เอาแบบที่ 1 บ้างเบื่อแล้ว ผมว่าน่าจะง่ายกว่า น้องๆบอก โอ้ย จัดมาครับ เราก็เลยมาห้องแบบที่ 1 ดูครับ โดยในห้องแบบที่ 1 นั้นเราจะวางป้อมปืนนะครับ เรียงรายกันเลยครับ อยู่ด้านหน้าที่กั้นทางเดิน บอสก็จะออกมานู่นนะครับ ตรงกลาง ส่วนศัตรู wave ถัดไปจะออกด้านขวา เพียงเท่านี้เลย สบายเลย อ้าว ลืมไปครับ ขอขอบคุณน้องโอ้นะครับ แล้วก็น้องอิดแล้วก็น้องพร้าวที่มาช่วยเล่นในครั้งนี้ และเป็นคน เรียกว่ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ทีนี้เราก็ดู gameplay กันไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนใครมีเทคนิคดีๆ กลยุทธ์เพิ่มเติมมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ เราจะได้ฟาร์ม XP เร็วๆ พิมพ์ในคอมเมนต์มาเลย มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกัน เราจะได้สนุกในการเล่นเกมไปด้วยกันครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี